การโต้ตอบประเด็นเรื่องเงินรางวัลที่เพิ่มขึ้นตลอดจนถ้อยคำพาดพิงถึงจุดยืนทางการเมืองผ่านหน้า เฟซบุ๊ก ทั้งของวิมลไซนิ่มนวลที่มองว่าเป็นการปฏิรูปให้รางวัลแก่กลุ่มคนเสื้อแดง ขณะที่วัดวรยางกูลยืนยันว่าควรเพิ่มให้สมเกียรติรัฐสภาและผลงานคุณภาพ คือหนึ่งในความขัดแย้งที่เห็นได้ชัดระหว่างนักเขียนสองกลุ่มในคณะกรรมการรางวัลพานแว่นฟ้าที่มอบให้กับวรรณกรรมการเมืองของรัฐสภา หลังจากการประชุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจบลงด้วยการลาออกของกรรมการ สิบสี่ คน โดยให้เหตุผลว่ามีวิธีการทำงานที่เห็นไม่ตรงกันระหว่างคณะกรรมการรุ่นใหญ่ฝ่ายสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยกับกรรมการรุ่นใหม่ที่ต้องการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้รางวัล
วิธีการที่ดีที่สุดเพื่อจะให้รางวัลนี้ดำเนินการไปได้ไหนๆก็มาถึง สิบเอ็ด ปีเข้าปีที่ สิบสอง แล้ว นะ เอ่อ เราขอ ความเห็นคณะกรรมการว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นหนทางของการลาออก จากคณะกรรมการ ในในในตอนนี้นะฮะ มันก็จะยังคงทำให้วรรณกรรมพานแว่นฟ้ายังคงอยู่ได้ และก็ไม่ขยายผลให้เป็นเรื่องของทางการเมืองให้ใครมาเคลื่อนไหวได้ต่อไป
คณะพิจารณารางวัลพานแว่นฟ้าประกอบด้วยกรรมการจากรัฐสภา สื่อมวลชน และสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ซึ่งมีความเห็นต่างในที่ประชุมอยู่เป็นระยะ หากความแตกต่างของขั้วการเมืองในคณะกรรมการชุดนี้ที่แสดงผ่านผลงานมาตลอด ทำให้การพูดคุยอย่างประนีประนอมเป็นไปได้ยาก แม้การปรับเปลี่ยนรูปแบบรางวัลจะมาจากความตั้งใจร่วมกันเพื่อยกระดับรางวัล แต่ท่าทีในการพูดคุยส่งผลให้เกิดการแตกหักอย่างเป็นรูปธรรมในครั้งนี้
ความขัดแย้งทางสังคมและการเมืองน่ะมันกลับมาฉายภาพอยู่บนความขัดแย้งของคนในวงการวรรณกรรม นะครับ ผมพูดว่าคนนะครับคนในวงการนะครับไม่ได้หมายถึงว่าตัวงานเขียนอะไร
สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาของรางวัลพานแว่นฟ้า แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการด้านวรรณกรรมการเมืองของไทย ว่าปรับเปลี่ยนจากเดิมที่มีแต่เรื่องของรัฐบาลและนักการเมือง ไปสู่ความหมายของการเมืองใหม่ที่หลากหลายมากขึ้น ตามจุดมุ่งหมายของรางวัลที่ต้องการสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย และให้ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมือง หากการแตกหักของคณะกรรมการในครั้งนี้ สะท้อนความขัดแย้งของวงการวรรณกรรม ซึ่งเป็นกระจกของสังคมไทยได้เป็นอย่างดี
ใช่คุยโทรศัพท์ไม่เกี่ยว